สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะคะ คือแบบห่างหายไปเป็นนานใช่ไหมล่ะแบบไม่ได้เจอคลิปป้าเลยใช่ไหมช่วงเนี้ยป้าไม่ค่อยได้เล่นนะคะทุกคน Free Fire อะ แบบ ไม่ค่อยได้เล่นเลยอะ ก็คือแบบโทรศัพท์มันแบบ หลายๆคนอาจจะบอกว่า Free Fire เป็นเกมดิน้ำมันไม่ใช่เลยนะคะทุกคน ก็คือแบบเกมดีอะ ดีอะ ไม่ใช่เกมน้ำมันนะ มาค่ะทุกคนแล้วก็เลยมาชุบเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็รับคิวใครของใครก็ไม่รู้นะคะของเพื่อนเราแน่เลยเราก็เลยรับคิวของเพื่อนนะคะล้มไปหนึ่งนะคะ เออแย่ค่ะทุกคน นะคะทุกคนแบบอ๋อทุกคน เนี่ยเราล้มเลยแล้วก็ดีนะทุกคนที่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเรา แบบไม่ใช่คนนี้แต่เป็นคนนู้นนี่ คนนี้เลยแล้วก็จะขอให้เขาชุบให้ก็คือเขายืนพันยาอยู่ก็คือเพื่อนคนนี้แหละทุกคนที่แบบบอกให้เราไปเล่นสีด้วยกันหน่อยเราก็เลยมาเล่นสีกับเขานะคะสรุปใครแบกคะ ไม่ใช่ดิฉันค่ะทุก